มาวันนี้ต้องการหางแย้
อ๋อที่วันนี้
ว่าเขาจะแหน่หรือไม่แหน่
อ๋อวันนี้ต้องการเอามาพ่นหางแย้
ต้องการเราเล่นหางแย้กัน
ครับจะดูว่าเทพดินยาฟู่เต็มเหนียวมันจะแน่ไม่แน่ โอ้โห
เนี่ยชุดนี้นะ
ครับลุง
ชุดเนี้ยตอนที่
ครับ
ตอนนั้นพฤกษพันธ์เขาก็บอกกับผมว่าลุงมันไม่ทันนะเขาว่างั้นนะ
ครับลุงฮะ
มันไม่ทันเพราะว่าใบยังแดงไง
อืม
ผมเล่นไปซองครึ่ง
ต้นเนี้ยนะ
ทั้งหมดเลยทั้งแปลง
ทั้งหมดเลยโอ
ซอ้งครึ่ง
ครับ โอ้โหแต่สุดยอดมากเลยนะลุง
มันออกจริงๆไม่เอาจริงๆอ่ะ
ออกจริงๆดอก กิ่งเลยนะ
คือใบนี่นะมันจะพร้อมกันเลยพร้อมแล้วออกดอกนี่นะออกโดยที่ว่าใบยังไม่เขียวเข้มด้วย
ฮะ ครับ โอ้ ครับ ออกทั้งนี้ใบยังไม่เขียวเข้มด้วยโอ้โหเนี่ยฮะผู้ฟังผู้ชม
ใช่ เนี่ยเหมือนกันเลยแปลงเล็กก็เหมือนกันแปลงเล็กก็เหมือนกันนะ
ฮะ ฮะ
แปลงเล็กเนี่ยนะเหมือนกันเลยใบลักษณะยังเขียวเขีย้วเขียวอยู่นะ
ครับ โอ ครับแปลงเล็กนุ่นด้วย
ที่ผมไล่ดอกนะ
ครับลุงโก้ครับผม
แต่ตอนนั้นที่ก็มาดูเอามานะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่ผมไล่ดอกนะใบยังไม่เขียวเข้มเลย
โอ้ ฮะ
ก็มันออกจริงๆ
ตอนนี้นี่ต้นเดือนมีนาคมนะที่เรากำลังมาถ่ายคลิปเนี่ยนะผู้ฟังผู้ชม ในแปลงของลุงโก้ฮะตำบลสามพี่น้อง
สอง
สองพี่น้อง
เนี่ยนี่สุดท้ายเลยเนี่ย
ตำบลสองพี่น้องท่าใหม่นะครับ เนี่ยทุกต้นเนี่ยคือยาโดนยาฟูไปซองครึ่ง
สองครึ่งเนี่ยใบนะใบตอนไล่ดอก
ครับผมฮะ
เอาดอก
โอ้โหแล้วมันดกอย่างนี้ครับผู้ฟังผู้ชม
ตอนเอาดอกนะ
แล้วเอาอยู่หมดเลยนะเนี่ยโอ้โหเต็มกิ่งทุกกิ่งเลยนะเนี่ย สุดยอดไปเลยครับเนี่ย
แต่พอจะอยู่นี่ผมงอกไปหลายเส้นนะ
<laughs> เล่นนะผมงอกไปหลายเส้นเลยใช่ไหมลุงโก้
ผมงอกหลายเส้นเลยอ่ะ
โอ้โห ครับผมฮะ
เวลาเนี่ยกำลังลองแปลงเล็กเนี่ย
โอ้ กำลังลองเนาะกับแปลงเล็กนะทีนี้
แปลงเล็กเนี่ยว่าเขาจะแหน่หรือไม่แหน่
อ๋อ ก็คือว่าจะดูอีกสักทีหนึ่งว่าสำหรับแปลงเล็กเนี่ยจะแน่ไม่แน่
เนี่ยผมพ่นไปทีเดียวเนี่ยทีแรกใบแดงใบแดงหมดเลยนะทีเดียวทีเดียวทีเนี้ยมันจะ
ครับลุง ครับ
ต้องถึงวันอังคารถึงจะครบอาทิตย์
อืมครับลุง
วันอังคารครบอาทิตย์
ครับ
แต่ที่ว่าถ้า
วันอังคารครบอาทิตย์
จะอยู่หรือไม่อยู่นะ
ฮะ
มันมีอยู่ประเด็นเดียวอยากรู้ไหม
อืม ครับ
ถ้าใบแก่ไม่ร่วงหมด
อืม
อยู่ถ้าใบแก่ร่วงหมดไม่อยู่
อ๋อจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับลุง
ใช่
อ่าครับ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามผลกันว่า มันจะอยู่ไม่อยู่ยังไง
ว่าใบแก่จะร่วงหมดหรือไม่หมด
เออครับผม
ถ้าใบแก่ร่วงเหลือ 50% โอเคอยู่
โอ้แบบนี้ครับผมลุง